บทที่สิบัตนสูตรยานิทัพุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวาอันตัลิเะสัพเพวะพุตสุมาณาพระวันตุอัโทปิสกัจจสุนตโตาสิตังต,งตสมะหิภูตานิสสามีธาสัพเพมีตังกะโลธามานุสิยาปาชายาทิวาจารโตจะารันติเยพะลิงตสมะหิเนราคาาัะาอปปามตายังกินจิวิตังอิทหวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนาปณิตังณนะโนสะมังอัตติตถาคตัง ตถาคตเตนะอิธมปิพุทธะระตนังปณิตังเอเตนะสัจจินสุวติโหตุขะยังวิราคังจะอะมะนะอะมะตังปณิตังยะทัชคาสกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมีะสังสมัติกิจีอิธมปิธเมระตนังปณิตังเอเตนะสัจจินสุวติโหตุยมพุทธะเสยโถปริวันนะปริวันนะอีสุจิงสมาธิมานันตะลิกัญญานุ กัญญาณะมาห์สมาธินาเตนะสมุณวิชติอิทัมปีธรรมรัตนปณิตาเอเตนะสตินัสวัติโหตุเยปุคละอัาทาสัตตังปัสสาจตาริเอตานิโยคานิโหติเตทัคิเนยาสุขะตัสสะสาวกาเอเตสุนินทานิมหัพลานิอิทัมปีสังเครัตนัปณิตาเอเตนะสตินัสวัติโหตุ เยสุปยุตตามะสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนัมหิเตปติปตาอะมะต่างวิไคหะราธามมธานิพุติงพุชามานาอีธรรมปิสังเคระตนะงปณิตังเอเตนะสัจจินสุวัดิโฆตุยาถินทักีโรปัทวิงศสีโตสิยาจตุมพีวาเทพีอะสัมปะกัมปิโยตะถูปะมังสับปุริสังวาธามิโยอริยะสัจจานิ ะเวจะปัสสติอิทัมปิสังเคระัตนังปณิตังเอเตนะสัจินัสวัสดิโหตุเยอริยสัจานิวิภาวะยันติคัมพีราปัญเยนะสุเทสิตานิกินยาปิเตโหติผู้สัพปมตานาเตภะวังอัฏฐมะนาอัฏฐะมะมาทียันติอิทัมปิสังเคระัตนังปณิตังเอเตนะสัจินัสวัสดิโหตุสาวะวัสสทัศนสัมปทายะ ตะยะสุธรมาชหิตาภวันติสกายะทิท,ทิวิกิจจิตันจะศิลระ,ะตังวาปิยัตคติกินจิจตจะโตหะปายหิจะวิปปะโมโตจะ จารพิฐานานิอภพโภกาตุงอิทัมปิสังเคตตรนังปนิตัเอเตนะสะเจนะสวัตติหอตุกินยาปิสโสกมังกาโตรติปาปะกัางกายเยน,วนะวาจายุทาเจตสาวาอภพโภโสตรรสับปติชะทายะอภพพาตาติดถาปทัสสาวุตตาอิธัมปิสังเครตตรนังปิตังเอเตนะสเจนะสวัติหตุ วันปะคุมเพยยถาผูสิตะเคคิมหานามาสิปัฏฐมัสมีคิมหิตาถูปะมังธรรมวรังอธิสยยิณิพานะคามิงปะละมังหิตายะอิธัมปิสัพุทเถรัตนังปนิตังเอเตินัสเจนะสุวติโหตุวะโลวะลันยุวะลาโธวะลาฮะโลอนุตตโรธรรมวรังอธิสยยิอิธัมปิพุทเถรัตนังปนิตังเอเตินัสเจนะสุวติโหตุกขี่นังปุรานางวะนะวังวะนัตถิสัมภะวังวิรัตตะจิตตายะ ติเกพาวิสภามิภวสมิงเตกินะพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายะถายัมปทีโปอิทัมปิสังเทระตนระหนีตาเอเตนัสเจนะสวัสติโหตุยานีทัพุตานิสวาคตานิภูมานิวายานิวาอันตาริเคตถาคตังเทวมนุสสปุชิตังพุทธังนิมัสัมมาสวัสติโหตุยานีทัพุตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาอันตาริเคตถาคตังเทวมนุสสปุชิตังธรรมังนิมัสัมมาสวัสติโหตุ ยานิทัปุตานิสมาคตานิปุมานิวายานิวะอันตาลิกิตตถาคตันเทวมโนสปุชิตังสังขังนำมาสามัตสวัสดิองคโตหมดที่สิบเอ็ดอาตานาติยปริสสัพพะโลคาวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชิโตสัพพะเวรามติกันโตนิพุโตจตุวังภวะ สัพพีติโยวิรชนตุสัพพะโลโควินาสตุมาเตภวัตวันตาลาโยสุขีธีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจาย,ยโนจตาโรธรรมมาวัทันติอายุวันโนสุขังพลังบทที่12อาทิตตปิริยายาสูตรเอวามีสุตังเอกังสมัยยังพระวาคายายังวิหารติขยาสีสทินพิคูสหศีนตัตะโคพระขวาพิคูอามันเตศิสัพพังพิคเวอาทิตตังกินจะพิคเวอาทิตตัง พิฆเวสัพพังอธิตังจักขุงพิฆเวอธิตังรูปาอธิตังจักขุอธิตาจักขุวิญญาณะอธิตังจักขุสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสัพจะยาวัจจติเวทะยุตังสุขังวาทุขังวาทุขังวาสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราอคินาโทสกินโมหะคินาอธิตังชาติยาชลามะรานีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิทมนะเสหิอุปยาเสหิอธิตังติวัฏามิ โสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมผัสโสอธิโตยมปิทังโสตสัมผัสสัพจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวะทุขามัสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังลักคินะทุสกคินาโมหคินาอธิตังชาติยาฉลามะลานีนะสกิหิตปริเทเวหิทุกขีหิตโทมนาสีหิอุปยาสหิอธิตันติวะทามิ ทานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานาวิญญาณังอาทิตตังคานาสัมัสโสอาทิตโตยามปีทางคานาสัมัสสปจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวะทุขามัสุขังวาตามเปียธิตังเกน้าอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสาคินาโมโทหักคินาอาทิตตังชาติยาชลามาราเนนะสกิหิปริเทเบหิทุเกงหิธัมมนาสิหิอุปยาสิหิอาทิตตันติวัฏามิชิวหาอาทิตตาราศาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมัสโสอาทิตโตยามปีทางชิวหาสัมัสสปจยาอุปจติเวทายุตังสุขังวา ตัมปีอะธิตังเกนะอะธิตังอะธิตังราคัคขีนาโทศขีนาโมหคขีนาอะธิตังชาติยาฉลามะระเนนะสเกหิตปิริเทเวหิตทุเกหิตโทมะนะเสงหิอุปยาเสงหิอธิตันติวัฏามิกาโยอะธิโตโผทภาอะธิตากายวิญญาณอะธิตังกายสัมผัสโสอะธิโตยมปีทางกายสัมผัสสัจจะยาปัจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขังมสุขังวา ตัมปิอธิตัง Merkel, cek, เกนะธิตังอะธิตังลาคะคินาโทสะขินาโมหคขินาอะธิตังชาติยาชลาหมรานีนะโสเกหิผริเทเวหิทุกเกหิทมนาเสหิอุปยาเสหิอะธิตันติวัฏามิมโนอะธิโตธรรมาอธิตามโนวิญญาณังอะธิตังมโนสัมผัสโสอะธิโตยมปิทังมโนสัมผัสสัพจะยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุขามัสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะธิตังอะธิตังลาคะคินาโทสะขินาโมหคขินาอะธิตังชาติยาชลาหมรานีนะโสเกหิผริเทเวหิทุกเกหิทมนาเสหิอุปยาเสหิอธิตัน เอวังปัสสังพิคเวสุตตวาอริยาสาวะโกจักกุสมีปิณิพินตติรูปเปสุปิณิพินตติจักกุวิญญาณิปิณิพินตติจักกุสัมผัสเจปิณิพินตติยมปิทางจักกุสัมผัสสปะจายาอุปชติเวทายุตังสุขังวาทุขังวาทุขามัสุขังวาตัสมีปิณิพินตติ โสตสัมิปปิณิพินตติสเทสุปีิิพินตติโสตวิญญาณใปปินิพินตติโสตสัมภเสปปิพินตติยมปิทางโสตสัมภสปัจจยาอุปัชติเวทายตัสุขังวาทุขังวาทุขามสุขังวาต่สมิปปินิพินตติคานสมมิปปิณิพินตติคานเทสุปิิพินตติคานวิญญาณิปปิิพินตติคานสัมภเสปปิพินตติยมปิทางคานสัมภสสัพจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวอทุขังวะ ชีวะหายปินิพินตติล่าเสตุปินิพินตติชีวะหาวิญญาณิปินิพินตติชีวะหาสัมผัสเซปินิพินตติยัมปิทังชีวะหาสัมผัสสัพพะเจยาวปัจติเวทายุตังสุขังวาทุขังวาทุขามาสุขังวาตัสมิปินิพินตติกายัสมิปินิพินตติโพธาเพสุปินิพินตติกายัวิญญาณิปินิพินตติก กายสัมผัสเสรพินิพินตติยมิทางกายสัมผัสสัพพัญญาอุปัชติเวทายตังสุขังวะทุขังวะอาทุขมัสุขังวะตสมิงปินิพินตติมานาสมิงปินิพินตติทำมีสุปินิพินตติมโนวิญญาณิกินิพินตติมโนสัมผัสเสรพินิพินตติยมิทางมโนสัมผัสสัพพัญญาอุปัชติเวทายตังสุขังวะทุขังวะอาทุขมัสุขังวะตสมิงปินิพินตตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติยานังโหติขีนาชาติิสตังพมะจ ธรรมะจะได้อย่างกับต่างกรณีอย่างนาปะลังอิทธตตายาติปชนติเตอิทธมมามวุจจะพัวาอัตตมนาเตภิกขุภควาโตปภาสิตังอภินันทงอิมัสมินจับปนาเวยากาลานาสมิงพยายาัญญมาเนิตสสะภิกขุสห,สหัสสะสหัสสะอนุปัฏฐานะาอาสะเวหิจิตานิวิมุตติงสุติบทที่13อา นัตตะลักขณาสุตังเอวัมิสุตังเอกังสมยังพคะวาภาลานาซียังวิหารติอิสิปตนีมิคาทายตตะลโคพคะวาปัญจวัคเกภิกขุอามันมาเติรูปังภิกขเวอนัตตาลูปังจะหิทางภิกขเวอัตตาอภวิสัตนายิธังลูปังอภพาทายะสังวัตยะระเพทัจจรุเปเอวังเมลูปังโหตุเอวังเมลูปังมาอังหสิติเกสมาจักโคภิกขเวลูปังอนัตตาจัสมาลูปังอภพาทายะสังวเตตีนาจารัพติลูปัง ลูเปเอวังมีลูปังมาลูปังหตัวเอวังมีลูปังมาหโหสิติเวทนานตัดเวทนาจะองหิทังปิคเวอัตาภวิสันยะยธังเวทนาอภัตยะสังวเตยยะเพธาจะเวทนายะเอวังมีเวทนาหตุเอวังมีเวทนามาอัหสิติยสมาจั่โขพิคเวเวทนานตัดสมาเวทนาอภัตยะสังวตตินัจลพติเวทนายะเอวังมีเวทนาหตัวเอวังมีเวทนามาอัหสิติ สัญญาณตตาสัญญาจะหิธังพิขเวอัตาภวิสสะนัยทางสัญญาอภทายะสังวัตเตยะรับเพสาจะสัญญายะเอวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญญามาอโหสิติยะสมาจโขพิขเวสัญญาณตตาตสมาสัญญาอภทายะสังวัตเตตตินะจะรับภาิสัญญายะเอวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญญามาอโหสิติสังขาราอนตตาสังขาราจะหิธังพิขเวอัตาภวิสะอภ พระวิสังสุนัยิทังสังฆาราพธายะสังวัตยยงระเพทัจัสังฆาเลสุเอวังมีสังฆาราโหตุเอวังมีสังฆารามาอหิสุติยสมาจักขุพิขเวสังฆารานัตตาตัตสมาสังฆาราภาทายะสังวัตันตินะจจลพัติสังฆาเลสุเอวังมีสังฆาราโหตุเอวังมีสังฆารามาอหิสุนติ วิญญาณาังอนัตตาวิญญาณาังใจเหาาาาินทางพิคเวอัตตาภวิสันนายยังทางวิญญาณังอาภัทตยะสังวัตาาเตยัลเะธาจาวิญญาณาีเอวังเมวิญญาณังหัวตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหอสิติยะสมาจะโขพิคเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอภัทตยะสังวัตตินาละจะรับพติ วิญญาณิเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติตารกินมัญญาทัพิคเวรุปังนิจังวาอนิจังวะติอนิจังพันเตยำปนะนิจังทุกขังวาตังสุขังวะติทุกขังพันเตยำปนะนิจังทุกขังวิปัลลินามาธรรมังกาลลังนุตังสมานุปัสสีตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเม อัตติโนเหตังพันเตตังกินมัญญาทัพิคเวเวทนานิจาวอานิจาวาติอนิจพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวติทุกขังพันเตยัมปานิจังทุกขังวิปะลีนามะธรรมการังนุตังสมานุปสิตุงเอตังมามะเอสหฮะมัสเมเอสเมอัตติโนเหตังพันเตตังกินมัญญาทัพิคเวสัญญานิจาวอานิจาวาติอนิจาพันเตยัมปานิจังทุกขังวาตังสุขังวติทุกขังพันเตยัมปานิจังทุกขังวิปะลิ นามาทำมังกรังนุตังสมาน,นุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหมามัสมีเอโสมอัตติดดนโนหิตังพันเตตังกินมัญญาถาภิกขาว,วสังา尔านิจาวาอ,อนิจาวาติอ,อนิจาพันเต ยมปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปานานิจังทุกขังวิปาามะธรรังกาัตังสมานุปสิตเอตังมะเโสามัสเอโสอัตติโนเหตังพันเตยังกินมัญญาทพิเวญญาณังนิจังวาจังวาติอนิจังพันเตยมปานาจังทุกขังวาตังสุวาติทุขังพันเตยมปานานิจังทุขังวปาามะธรรกาังนุตังสุปสิเังมะเอสหามัอโสอัตติโนเหตังพันเตตัต ตาสมาติหาพิฆเวยังกิจิรูปังอติตะนาคตปัจจุบันังอชตังวาภิทาวาโอาลิกาวาสุคุมังวาหินังวาปนิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมีนาเมโสอัตติเอวามีตังยถาภูตังสมะปัญญายาทัถพังยากาจิเวทนาอติตะนาคตปัจจุบันังอชตังวาภิทาวาโอาลิกาวาสุคุมังวาหินังวาปนิตาวา ยาทูเลสันติเกีวาสัพพาเวทนาเนตังมามาเนโสหามัสมีนามิโสอัตติเอวามีตังยะทาบุตรสมะปัญญายัทธะพังยากาจิสัญญาอติตนาคตะปจจุปปนงอชตังวาภิกขิทาวาโอราลิกาวัสุคุมาวังหินาวาปนิตาวายายาทูเลสันติเกีวาสัพพาสัญญาเนตังมามาเนโสหามัสมีนามิโสอัตติเอวามีตังยะทาบุตรสมะปัญญายัทธะพังยยเกเจสังขาราอติตนาคตะปจจุปปนงอชตังวาภิกขิทาวาโอราลิกาวัสุคุมาวา หินาวาปนิตาวาเยตุเลสติกเยวาสเพสังคารานิตังมะมะเนโซหามาสมินาเมโซอัตติเอวะเมตังยะถาปุตังสมะปัญญายาถาพัง ยังกินิจวิญญาณังอติตนาขจับปัจจุปนังอัชะตังวาภิทาวาโอลาลิกาวาสุกุมังวาหินังวาปนิตังวายันตุเลสันติเกวาสัพพังสวิญญาณังเนตังมามาเนโสหามัสมีนาเมโสอัตตาิเอวามิตังยถาบุตังสมปัญญายาทัทธังเอวังปัดสังพิฆเวสุตตะวาอริยสาวกุรุปัสมินปีนิพินตติเวทนายยปินิพินตติสัญญายปินิพินตติเสยสังคาเลสุปินิพินติวิญญาณันสมินปีนิพินตินิพินทางวิราชติวิราห์วิมุตติวิมุตตะสมิงวิมุตตตติิิมียาานังโหช กตังกาลณียังนาปะลังอิทตายติปะชนติติเอธรมโวจะพภะคะวาอัตตะมะนาปัจาญจวัคคียาพิขุพระเขว,วะโตภาสิตังอภิณทงอิมัสมินจปะนะเวยากะละาลานัสมิงพญญมณีปัจญจวัคคียานังพิขุนางอนุป,ปาทายะอาสะเวหิจิตเวหิจิตตานิวิมุตจ,จิงสูติ